สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ชวนขนลุก วันนี้เราจะมาเล่าถึงคดีฆาตกรรม เจราร์ด เชฟเฟอร์ ฆาตกรนักล่าปีศาจในเครื่องแบบ ในวันที่เราอ่อนแอ เราจะคิดไม่ออกหรอกว่าเราจะเข้มแข็งขึ้นมาได้อย่างไร แต่ถ้าวันใดที่เราเข้มแข็งขึ้นมา เราจะสงสัยว่าที่ผ่านมาเราอ่อนแอขนาดนั้นได้ยังไง เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ เจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบหก เป็นฆาตกรต่อเนื่องชาวอเมริกันจากฟลอริดา อดีตเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ เขาออกอาละวาดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ถึงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม สังหารเหยื่อไปมากกว่า หนึ่งร้อย ราย และถูกจับเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม โดยเขาจะทำตัวเป็นคนดีช่วยเหลือรับผู้หญิงที่โบกรถ จากนั้นก็พาไปข่มขืนทรมานและสังหาร เขาชอบทรมานเหยื่อไว้กับต้นไม้ และชอบเอาของที่ระลึกของเหยื่อ จำพวกฟัน เครื่องประดับ เสื้อผ้า เอากลับบ้านของตน ตำรวจพบหญิงสาวในหีบศพใต้ห้องหลังคาที่บ้านของแม่เขาอีกด้วย เจราร์ด จอห์น เชฟเฟอร์ เกิดที่แอตแลนตา รัฐจอร์เจีย ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เขาและครอบครัวก็ย้ายมาอยู่ที่ฟอร์ต ฟลอริดา แต่เขาไม่ค่อยลงรอยกับพ่อเท่าไหร่นัก ในช่วงวัยรุ่นเขาเริ่มหลงใหลกางเกงในผู้หญิง จนกลายเป็นพวกแอบดูกามกิจที่ผู้อื่นทำ ต่อมาก็เริ่มพฤติกรรมชอบฆ่าทารุณสัตว์ และร่วมเพศกับสัตว์ แล้วก็แต่งหญิง สำหรับการแต่งหญิงนั้น เขาอ้างว่าเพื่อหลีกเลี่ยงการเกณฑ์ทหารในสงครามเวียดนาม เคยมีคนทดสอบ ไอ คิว เขาพบว่า ไอ คิว เขานั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบ นับว่าเป็นอัจฉริยะคนหนึ่งก็ว่าได้ จนมีคนจากหลากหลายสถาบันชื่อดัง ติดต่อให้เขาเข้าไปเรียนเลยทีเดียว หลังจากเจราร์ดจบจากเซนต์โทมัสอาร์ควีนัสในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบหก เขาได้เข้าเรียนมหาวิทยาลัย และแต่งงานในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า เขาเป็นครู แต่โดนไล่ออกอย่างรวดเร็ว เพราะพฤติกรรมไม่เหมาะสม หลังจากนั้นเขาก็ทำอาชีพตำรวจเมื่อปลายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ในขณะที่เขาอายุได้ ยี่สิบห้า ปี และนั่นกลับเป็นจุดเริ่มต้นของคดีฆาตกรรมต่อเนื่องที่สุดแสนจะวิปลาส พวกคุณสองคนต้องตกลงกันแล้วนะว่าจะให้ผมฆ่าใครก่อน ชายหนุ่มถามหญิงสาวสองคนที่ถูกเชือดรัดคอไว้ด้วยเงื่อนผูกปม มัดกับกิ่งไม้ หญิงสาวทั้งสองถูกทำร้ายร่างกาย ถูกข่มขืน ขณะนี้ยืนด้วยการเขย่งปลายเท้า เชือกโอบรอบคอทั้งสองอย่างทรมาน เบื้องหน้า ชายในเครื่องแบบผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ยืนมองหญิงสาวทั้งสองด้วยความใจเย็น ทันใดนั้นเขาก็สะดุ้ง วอวิทยุประจำตัวชายหนุ่มดังขึ้น มีคำสั่งเรียกตัวเขากลับไปยังโรงพักอย่างด่วน นั่นทำให้ตำรวจหนุ่มต้องปฏิบัติตามคำสั่งผู้บังคับบัญชาโดยเคร่งครัด ไม่ต้องห่วงนะ เดี๋ยวผมก็กลับมาเพื่อปิดงานนี้ให้สำเร็จ แล้วตำรวจหนุ่มก็เดินจากไป ทิ้งหญิงสาวสองคนถูกมัดคาไว้แบบนั้นรัฐฟลอริดา ประเทศสหรัฐอเมริกา ในปัจจุบันนี้ สำนักข่าวหลายแห่งมักจะเรียกผู้ต้องหา คนร้าย ผู้ก่อเหตุจากรัฐฟลอริดาว่า คนฟลอริดา คำนี้ถูกใช้กันเกลื่อน จนกลายเป็นมีมในโลกออนไลน์ ใช้ล้อเลียนคนฟลอริดา ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นดินแดนที่มากด้วยอาชญากรรม และฆาตกรรมต่อเนื่องแท้ที่จริงแล้ว สาเหตุที่คดีอาชญากรรมในรัฐฟลอริดาสูงมากกว่ารัฐอื่นๆ เนื่องจากเป็นรัฐที่ใหญ่ ประชากรอยู่เยอะ ที่สำคัญคือกฎหมายที่รัฐบัญญัติไว้ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ทำให้สื่อมวลชนทำงานได้ง่ายขึ้นพวกเขามีสิทธิ์เข้าถึงข้อมูลการทำงานของตำรวจทุกอย่าง ข้าราชการมีหน้าที่ในการให้ข้อมูล ทำให้ข่าวของรัฐฟลอริดามีความละเอียดมากขึ้น มีข้อมูลที่มากมาย จนมีส่วนให้คนอเมริกันคิดว่ารัฐฟลอริดามากไปด้วยคนเลว ตรงกันข้าม รัฐฟลอริดาก็มีชื่อเสียงในด้านฆาตกรต่อเนื่องอยู่เหมือนกัน ที่รัฐแห่งนี้มีฆาตกรต่อเนื่องที่เป็นตำนานหลายคน มีคดีสะเทือนขวัญไม่แพ้รัฐแคลิฟอร์เนียเลยทีเดียว ผิดแปลกที่ว่า คนอเมริกันชอบใช้คำว่า Florida Man ในข่าวมากกว่า California Man แม้จะเป็นเรื่องตลกในโลกออนไลน์ แต่นักฆ่าฆาตกรต่อเนื่องจากรัฐฟลอริดา ก็สร้างความสยดสยองให้กับสังคมและเหยื่อเป็นอย่างมาก ดังเช่นตำนานของฆาตกรต่อเนื่องรายนี้ ชายในเครื่องแบบ เจ้าหน้าที่ตำรวจซึ่งเคยมีหน้าที่ดูแลประชาชน แต่เขากลับเลือกทางเดินเป็นฆาตกรต่อเนื่อง ที่ว่ากันว่า เขาสังหารเหยื่อไปมากกว่า หนึ่งร้อย รายเลยทีเดียวนี่คือเรื่องราวของเจราร์ด เชฟเฟอร์ ฆาตกรในเครื่องแบบ หญิงสาววัยรุ่นสองคนโบกรถเพื่อจะไปชมทะเลกัน ทันใดนั้นเอง รถตำรวจเคลื่อนเข้าจอด ตำรวจหนุ่มนามเจราร์ดลงจากรถ เขาแจ้งว่าการโบกรถเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายในรัฐฟลอริดา ซึ่งเป็นเรื่องเท็จ แต่เขาจะไม่จับทั้งสองคนเด็ดขาด แต่แค่จะตักเตือน หลังจากนั้นเชฟเฟอร์ก็พาเด็กสาวไปส่งที่บ้าน แล้วนัดแนะว่าพรุ่งนี้จะมารับนะ จะพาไปดูทะเลทั้งสองคนเลย ความกรุณานี้ทำให้เหยื่อตายใจ พรุ่งนี้มาถึงอย่างรวดเร็ว เจราร์ดไม่ได้ใช้รถตำรวจมารับ แต่กลับเป็นรถธรรมดา เขาไม่ได้ใส่เครื่องแบบ แต่เหยื่อทั้งสองก็ยังเชื่อใจขึ้นรถไปด้วย เขาไม่ได้ขับรถพาไปทะเล เมื่อขับไปได้สักพัก ตำรวจหนุ่มก็ควักปืนสั่งให้หญิงสาวทั้งสองคนอยู่เงียบๆ ก่อนจะขับรถพาไปที่เปลี่ยว จับหญิงสาวมัดกับต้นไม้ เอาเชือกผูกคอไว้ แล้วลงมือข่มขืนทั้งสองอย่างโหดเหี้ยม ระหว่างที่เขากำลังถามเหยื่อว่าจะให้ฆ่าใครก่อน ผู้บังคับบัญชาก็แจ้งให้เขาเข้าโรงพักอย่างด่วน นั่นทำให้เชฟเฟอร์ต้องคลาดจากเหยื่อเพื่อไปทำงาน ในเสี้ยววินาทีนั้น เหยื่อแก้เชือกได้สำเร็จก่อนไปร้องขอความช่วยเหลือ เมื่อเจราร์ดทราบเรื่อง เขาแจ้งหัวหน้าว่าได้ก่อเรื่องร้ายขึ้นมาเสียแล้ว ตำรวจหนุ่มบอกว่าเขาแค่ต้องการลงโทษหญิงสาวที่โบกรถ อยากให้รู้ถึงอันตรายที่ไว้ใจคนแปลกหน้า จึงพาไปจับมัด แต่มันก็เลยเถิดไปหน่อย ผู้บังคับบัญชาของเจราร์ดฟังแล้ว ก็ตัดสินใจไล่เขาออกทันที พร้อมจับกุมชายหนุ่ม อย่างไรก็ดี เจราร์ดติดคุกได้ไม่นาน เขาได้รับการประกันตัวออกมา และนั่นคือหายนะครั้งสำคัญสำหรับรัฐฟลอริดา ชายชาวฟลอริดาอย่างเจราร์ดได้กลับไปสนุกสนานในสิ่งที่เขารักอย่างมาก นั่นก็คือการฆ่า ต่อมาในวันที่ หนึ่ง เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คนเก็บขยะสำรวจป่า เก็บกระป๋องแล้วพบเศษซากมนุษย์ปรากฏขึ้น เขาแจ้งตำรวจทันที เจ้าหน้าที่พบว่ามีการฝังร่างสองศพไว้ที่ต้นไม้แห่งนี้ แล้วสัตว์ก็มาคุ้ยเขี่ยแทะกิน ตำรวจใช้เวลาไม่นานก็ระบุตัวเหยื่อได้ ปรากฏว่าเป็นหญิงสาวสองคนที่หายตัวออกจากบ้านไปนานหลายเดือน แม่ของหญิงสาวที่หายตัวไป แจ้งตำรวจแต่เหมือนเจ้าหน้าที่ไม่ทำอะไรเลย เธอจึงตัดสินใจสืบคดีนี้เอง จากการค้นหาจดหมายที่ลูกคุยกับคนรัก เธอพบชื่อชายหนุ่มนามเจอรี่แชปเพิลพร้อมที่อยู่ คนเป็นแม่เดินทางไปตามที่อยู่ แต่กลับพบภรรยาของเจราร์ดแทน ในช่วงเวลานั้น เจราร์ดติดคุกคดีทำร้ายร่างกายหญิงสาวอยู่ เมื่อตำรวจได้รับข้อมูลชิ้นนี้จากผู้เป็นแม่ พวกเขาจึงเพ่งความสนใจมาที่เจราร์ดอีกครั้ง คราวนี้ นักสืบสอบถามพยาน ยืนยันว่าเจราร์ดอยู่กับผู้เสียชีวิตเป็นคนสุดท้าย แถมจุดที่พบศพก็เป็นจุดใกล้เคียงกับที่เจราร์ดเคยจับหญิงสาวสองคนมามัดกับต้นไม้แล้วข่มขืนอีกด้วย ตำรวจขอหมายค้นจากศาล บุกเข้าค้นที่พักภรรยาของเจราร์ดและบ้านของแม่อดีตตำรวจหนุ่มทั้งสองจุด พวกเขาพบบัตรประชาชนเหยื่อ เสื้อผ้า ทรัพย์สินของคนตาย โดยแม่ของเจราร์ดโชว์กระเป๋าที่บอกลูกซื้อมาให้ แต่ปรากฏว่ามันเป็นของเหยื่อที่ถูกเขาฆ่าต่างหาก เท่านี้ก็เพียงพอจะแจ้งข้อหาชายหนุ่มคนนี้ได้แล้ว แต่ที่สำคัญไปกว่านั้น เจ้าหน้าที่พบหนังสือที่เขียนเล่าวิธีการเลือกสรรหาเหยื่อ วิธีการฆ่า การใช้เชือกรัดคอ การข่มขืน การทุบตี หนังสือให้รายละเอียดใกล้เคียงกันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริง ในเวลาต่อมา ตำรวจพบว่ามีเหยื่ออีกสองรายที่ถูกเจราร์ดสังหาร เป็นเพื่อนบ้านของเขาเองที่หายตัวไป เจ้าหน้าที่เพ่งเล็งชายคนนี้ใหม่ นี่ไม่ใช่การกระทำของฆาตกรธรรมดาแล้ว เจราร์ดมีวัยเด็กที่แย่มาก เขาถูกพ่อติดเหล้าทำร้ายร่างกาย ตอนนั้นเขาหวังให้ตัวเองเป็นเด็กผู้หญิง เพื่อที่จะได้รอดจากการโดนพ่อทำร้ายทุบตี จากนั้นหนุ่มน้อยก็มีงานอดิเรก ชอบสะสมกางเกงในผู้หญิง เขาจะขโมยกางเกงในเพื่อน แล้วเอามาสวมใส่ ก่อนจะพบว่ามันทำให้ตัวเองมีความสุขอย่างมากช่วงเวลานั้น เจราร์ดมักจะแอบมองดูผู้หญิงละแวกบ้านอยู่เสมอ ในเวลาต่อมาพฤติกรรมหมกมุ่นเหล่านี้ ก็ขยายตัวขยับฐานะขึ้น เจราร์ดเริ่มฆ่าสัตว์เล็ก บางทีก็ตัดหัววัว มองดูพวกมันตายอย่างทรมาน บางทีก็มีอะไรกันกับซากศพ บางทีเขาก็เดินเข้าป่าไปคนเดียว โดยสวมกางเกงในผู้หญิงที่ถูกขโมยมา บางครั้งก็มัดตัวเองไว้กับต้นไม้ แล้วก็ทำร้ายตัวเองขณะที่ทำการช่วยเหลือตัวเองอยู่ในขณะนั้นด้วย ความวิปริตของเจราร์ดยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะอีกไม่นาน เขาจะยกระดับเรื่องแฟนตาซีชวนสยองให้ก้าวล้ำไปอีกขั้น นั่นก็คือการฆ่าคนจริงๆ ทรัพย์สินของคนตายอยู่ในบ้านของเจราร์ด นั่นทำให้เขาถูกแจ้งข้อหาในทันที และคราวนี้เขาไม่ได้ประกันตัวออกมาอีก แต่ถูกจับเข้าคุกระหว่างรอการพิจารณา ระหว่างนั้นภูมิหลังของชายคนนี้ก็มีข้อมูลเพิ่มมากยิ่งขึ้น ปรากฏว่าตอนอยู่โรงเรียน เขาเคยมีแฟนสาว แต่พันที่เด็กหนุ่มเล่าเรื่องแฟนตาซีชวนสยอง อยากฆ่าคน ข่มขืนคน หญิงสาวก็เลยบอกเลิกในทันทีในช่วงเวลานั้น เพื่อนที่เรียนร่วมกับเจราร์ดต่างจำเด็กหนุ่มสุดประหลาดรายนี้ได้ดี ครั้งหนึ่ง เขาจับปลามาแล้วควักตาสดๆ ก่อนจะกลืนลงท้องท่ามกลางสายตาของเพื่อนโรงเรียนที่ช็อกกันทั้งหมด ในเวลานั้น เจราร์ดไปเรียนต่อจนจบมหาวิทยาลัย พยายามสมัครสอบตำรวจ แต่หลายครั้งเขาสอบตก ไม่ผ่านการประเมินทางจิต แต่ก็ยังเพียรพยายามจะเป็นตำรวจให้ได้ จนมาสำเร็จในที่สุดเชื่อกันว่าเจราร์ดน่าจะสังหารหญิงสาว โดยเน้นเด็กหญิงวัยรุ่นอายุ สิบห้าถึงสิบแปด ปีมาแล้วหลายปี เขาบอกว่าฆ่าเด็กๆไปประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยสิบ คน นี่คือคำรับสารภาพของเจราร์ดฆาตกรต่อเนื่อง อย่างไรก็ดี เจ้าหน้าที่มีหลักฐานเอาผิดน้อยเกินไป พวกเขาหาศพเด็กๆที่สูญหายในรัฐฟลอริดาไม่เจอ จึงตั้งข้อหาฆ่าคนตายแก่เชฟเฟอร์เพียงสี่รายเท่านั้นแต่ก็เพียงพอให้ลากตัวเขาติดคุกตลอดชีวิตจนได้ ในเรือนจำ เจราร์ดอ้างว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาไม่เคยฆ่าใคร เขาแค่นึกอยากจะเขียนนิยายเท่านั้น พร้อมย้อนไปว่าตอนเด็กๆ ครูเคยชมเขาว่ามีพรสวรรค์ด้านการเขียน นั่นทำให้เขาคิดจะเอาดีเรื่องการเป็นนักเขียนเกี่ยวกับการฆาตกรรมออกมา ขณะเป็นนักโทษ เจราร์ดจะเขียนงานแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆ่าคนออกมา และอ่านออกเสียงดังๆให้เพื่อนๆนักโทษได้ยิน แม้ในคุกจะเป็นที่รวมดาวร้าย ยอดอาชญากร ฆาตกรจำนวนมาก แต่ทุกคนต่างส่ายหน้าหนี และรังเกียจเจราร์ดอย่างมากยกเว้นเพียงฆาตกรต่อเนื่องผู้เป็นตำนานอย่างเท็ดบันดีเท่านั้น ที่ชื่นชอบและจะนั่งคุยเรื่องฆาตกรรมกับชายคนนี้เสมอ ภายในคุก เจราร์ดพยายามทำตัวเป็นดารา ภายนอกคุก ตำรวจพยายามสืบหาเบาะแส พวกเขาค้นพบเหยื่อที่ถูกชายหนุ่มสังหารอีกจำนวนหนึ่ง ทุกอย่างอยู่ระหว่างการรวบรวมเบาะแส เมื่อได้ข้อมูลเพียงพอแล้ว ก็จะเข้าไปสอบถามเจราร์ดในคุกทันทีอย่างไรก็ดี ฆาตกรรายนี้กลับยืนกรานว่าตัวเองเป็นผู้บริสุทธิ์ เขาขู่จะฟ้องนักเขียนที่เรียกเขาว่าฆาตกรต่อเนื่อง เรื่องตลกร้ายก็คือแฟนสาวคนแรกที่เจราร์ดคบ และเลิกกับเขาเพราะทนฟังอีกฝ่ายพร่ำเพ้อเรื่องแฟนตาซีเกี่ยวกับการฆ่าไม่ได้ เธอกลับเติบโตทำงานเป็นนักเขียนเรื่องอาชญากรรม และได้กลับมาหาอดีตแฟนเก่านักฆ่าอีกครั้ง ทั้งสองร่วมมือกันเขียนหนังสือเกี่ยวกับตัวเจราร์ดเอง และไม่ใช่ร่วมกันเขียนแค่เล่มเดียว แต่กลับร่วมกันเขียนออกมาถึงสองเล่มด้วยกัน หนังสือที่ทั้งสองร่วมกันเขียนนั้นล้มเหลวไม่มีใครซื้อ แต่ข้อมูลที่หญิงสาวได้มาจากคนรักเก่าก็ถูกมอบให้ตำรวจ ในที่สุดเจ้าหน้าที่ก็ระบุตัวเหยื่อเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม พวกเขาพบว่าหญิงสาวที่หายตัวไปหลายราย เคยเดทกับเจราร์ดทั้งสิ้น ข้อมูลเหล่านี้ทำให้ตำรวจเริ่มสืบสวนข้อมูลได้มากขึ้น เมื่อพบศพหญิงสาว ก็เริ่มมีการโยงว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับเจราร์ดหรือไม่ หรือว่าฆาตกรต่อเนื่องรายอื่น แต่ในเวลาไม่นาน เมื่อหญิงสาวเผชิญหน้ากับเจราร์ดแฟนเก่า เพื่อถามถึงคดีฆาตกรรม อีกฝ่ายกลับโมโหและยืนกรานปฏิเสธ พร้อมทั้งขู่จะฆ่าเธอ นั่นทำให้มันกลายเป็นครั้งสุดท้ายที่ทั้งคู่ได้พบหน้ากันต่อมาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ปีเดียวกันกับที่รัฐฟลอริดาออกกฎหมายให้สื่อมวลชน สามารถเข้าถึงข้อมูลการสืบสวนของตำรวจได้ และเจ้าหน้าที่จะต้องหามาให้ เพราะถือว่าเป็นข้อมูลสาธารณะ ปีเดียวกันนั้นเอง เชฟเฟอร์ก็จบชีวิตตัวเอง เขาถูกเพื่อนนักโทษกระหน่ำแทงหลายแผล ซึ่งเขาอ้างว่าเขาฆ่าเชฟเฟอร์เพื่อเป็นการแก้แค้นโดยแผลถูกแทงเข้าที่ตาเป็นจำนวนมาก จนร่างพรุน มีดได้ปาดคอเจราร์ดจากหูด้านหนึ่ง ไปถึงหูอีกด้านหนึ่ง ปิดฉากตำนานนักฆ่าสุดหฤโหด การตายของเจราร์ดทำให้เจ้าหน้าที่เสียดาย เพราะไม่สามารถเข้าไปสอบปากคำได้ และยืนยันเหยื่อของเขาได้อีก มันทำให้ผู้สูญหายจำนวนมาก ยังเป็นเพียงผู้สูญหาย ไม่ใช่ผู้เสียชีวิต ทำให้ครอบครัวของพวกเธอไม่สามารถรับรู้ความจริง และยังต้องเฝ้ารอความเจ็บปวดต่อไป ในระหว่างติดคุกนั้น เจราร์ดถูกเจ้าหน้าที่สำนักงานสอบสวนกลาง หรือ เอฟ บี ไอ เข้าไปสัมภาษณ์เพื่อเก็บข้อมูลเรื่องฆาตกรต่อเนื่อง คุณสมบัติวัยเด็กเขาถูกกระทำและฆ่าสัตว์เล็ก การมีแฟนตาซีเรื่องการฆ่า การชอบเอากางเกงในผู้หญิงไปใส่ ถูกเรียบเรียงเป็นฐานข้อมูลรับมือฆาตกรต่อเนื่องของ เอฟ บี ไอ ในเวลาต่อมาแม้จะมีเหยื่ออย่างเป็นทางการแค่สี่ราย แต่เจราร์ดถือเป็นคนฟลอริดา สุดสยดสยอง น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างยิ่ง เจ้าที่ เอฟ บี ไอ ที่เคยสอบปากคำเขาบอกไว้ว่า ถ้าผมต้องเลือกห้าอันดับฆาตกรต่อเนื่องสุดสยอง ที่ผมเคยสัมภาษณ์มาทั่วประเทศ เขาจะต้องอยู่ในรายชื่อนั้นด้วยอย่างแน่นอน การเป็นครู เป็นข้าราชการตำรวจ ไม่สามารถเพาะบ่มจิตใต้สำนึกของคนชั่วได้เลย ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ ดูแลประชาชน กลับกลายเป็นฆาตกรต่อเนื่องอย่างหฤโหด จุดจบของคนชั่ว คือชีวิตต้องแลกด้วยชีวิต แต่เขาก็ไม่เคยกล่าวคำขอโทษ หรือสำนึกผิดจนลมหายใจสุดท้าย หวังว่าเพื่อนๆทุกคนจะดูแลรักษาความปลอดภัยของตนเอง ลูกหลาน และคนในครอบครัวเป็นอย่างดี เพื่อไม่ตกเป็นเหยื่อของคนชั่วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆมีข้อคิดเห็นอย่างไร แวะมาคอมเมนต์ แนะนำ ติชมกันได้นะคะ เพราะที่นี่คือช่อง ชวนขนลุก ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เรา แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ